สวัสดีครับวันนี้นะครับวิธีลูกชาวสวนนะครับผมจะพามาแนะนำวิธีการหารายได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับของลูกชาวสวนนะครับก็วันนี้นะครับเราจะพามา นี่นะครับชม วิธีการเลี้ยงผึ้งนะครับแต่ว่าฤดูนี้นะครับผึ้งมันกำลังห้ารังนะครับเพื่อที่จะ เอ่อทำรังซึ่งการผลิตน้ำผึ้งให้กับเรานะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยคืออันนี้คือเป็นรังที่ว่าก่อนหน้านี้เคยจับไปแล้วนะครับเราก็ทำการมากวาดทำความสะอาดรังนะครับเพื่อที่ให้ผึ้งเนี่ยเข้ามาอยู่ก้อนนะครับนี่ตอนตั้งแต่แรกนะครับตอนนี้เราต้องแลก้อนไว้ ในหลังนี้มีผึ้งไม้นะครับ อ่าหลังนี้มีผึ้งครับมาเลยมาเลยมาเลย นะครับ เพราะว่าบางที่เนี่ยพอเราจับผึ้งนะครับผึ้งมันก็ออกไปนะครับอันนี้มันมีรังอยู่นะครับนี่มีรูป่ะแหมมีผึ้งเรียบร้อยนะครับอันนี้มีผึ้งเรียบร้อยเราไม่ต้องกวาดทำความสะอาดนะครับปล่อยให้ผึ้งมันทำรังไปนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูลูกอื่นกันแล้วนะครับมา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  นี่นะครับอีกหนึ่งรังนะครับเดี๋ยวเราก็ จะมาทำความสะอาดรังเหมือนเคยนะครับเดี๋ยวเราต้องเช็คก่อนนะครับหลังนี้มีผึ้งไม้นะครับ เปิดออกมา อ่าหลังนี้ไม่มีนะครับ มันจะสกปรกประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ทำการ ปัดนะครับทำความสะอาด หลังภายในนะครับ นี่เดี๋ยวทำให้เลยนะครับ อืม อืม เนี่ยนะปาดเอาขี้มันออกมานะครับ อืม เนี่ยครับมันรอยทำรังนะครับนี่ซึ่งมันก็ไปแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็มาเอาพวกเนี้ยออกให้หมดนะครับ อืม เนี่ยเราเมาออก เนี่ยปาดออกไปเลยนะครับ อ่ามันสามารถสร้างรายได้นะครับให้กัน แต่ละลังเนี่ยน้ำผึ้งได้ขวดหนึ่งมั่งสองขวดมั่งสามขวดมั่งแล้วแต่นะครับบางลังสี่ห้าขวดก็มีนะครับ ขวดหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวผมจับหลบดีแล้วนะครับ จับเดือนห้านะครับ อันนี้มันก็ เดือนสามแล้วนะครับ น้ำผึ้งเดือนห้าเนี่ยไปจับ นะครับ อีกประมาณสองเดือนเนี่ยน้ำผึ้งก็ได้ ได้นัดนะครับก็ ตกตกเดือนห้านะครับเราก็ทำการจับนะครับปีที่แล้วผมขายไปได้ประมาณสามหมื่นนะครับ ทางเพนะครับเลี้ยงไปประมาณ ยี่สิบกว่าลังนะครับ เราก็ทำความสะอาดออกให้หมดเลยนะครับ เนี่ยครับภายในเราก็กวาดให้มันสะอาด นะครับ เอาถ้าแต่สะอาดได้นะครับประมาณนี้นะครับ อืมซึ่งเราก็ปิดผ้าไปเลยนะครับ เนี่ยครับมันจะมีรูนะครับให้พึ่งข้าวไปนะครับ อันนี้เราปิดฝาเบิ้ลนะครับ เนี่ยครับ เชื้อเชื้อชันดี้ครับเชื้อชันดี้ เชื้อมันนะครับ นี่ก็ปิดไปผ่านนี้เลยนะครับ อืม อ่า นี่เราก็ มาใส่ร่างกายมัน กันนะครับ หวยบังพ้นนะครับ อืม อืม เสร็จนะครับหลังนี้เดี๋ยวเราไปหลังอื่นต่อแล้วนะครับ ส่วนนี้นะครับเลือดสามหลังนะครับเพราะว่ามันพุกไม้มันพุกไปไล่หลังเลยเดี๋ยวต้องไปทำไปทำมาซ่อมนะครับเดี๋ยวเราคอย มาทำทีหลังนะครับเดี๋ยวเราไปกวาดส่วนอื่นกันต่อแล้วนะครับ ไปก่อนนะ